สร้างรายได้เสริม โดยการรวมกลุ่มกันคิดสร้างตุ้มดักปลา เพื่อเป็นแหล่งโปรตีนและใช้บริโภค อีกทั้งนำมาแปรรูปเป็นปลาร้าปลาแดดเดียว จำหน่ายในพื้นที่ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นายสุพจน์ศรีนรคุตอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีราษฎรบ้านหนองหวายอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า อาชีพหลักของชาวบ้านหนองหวายคือการทำนา อาชีพเสริมคือการจับปลาจากลำน้ำชี เพื่อนำมาบริโภคและจำหน่าย โดยการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านสร้างตุ้มอุปกรณ์ดักจับปลา โดยการใช้ไม้ไผ่เป็นรูปทรงกระบอกฐานเรียบ ด้านหัวเป็นกรวย ใช้ลวดมาดัดตามแบบไม้ไผ่ แล้วใช้ตาข่ายสวมในแบบที่เตรียมไว้ เปิดปากด้านล่างของตุ้มเป็นรูปสามเหลี่ยมขนาดพอเหมาะให้ปลาลอดเข้าได้ จากนั้นก็ทำเหยื่อล่อสูตรพิเศษที่ผลิตขึ้นเอง โดยการนำเอารำและมะพร้าวมาคั่วไฟจนมีกลิ่นหอม จากนั้นผสมกับน้ำแล้วนำมาปั้นเป็นเหยื่อล่อนำไปใส่ในตุ้ม และนำไปวางไว้ใต้น้ำ โดยการยึดด้วยเชือกที่ผูกติดกับหลักไม้สองอัน นำไปเสียบไว้กับพื้นดินใต้น้ำ
ดีครับ ครับแล้วก็มาว่างวิธีใส่
พวกชีหลงหรือว่ามี
นายธนาวุฒิทองทวีนายอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าอำเภอฆ้องชัย อาชีพหลักของชาวบ้านคืออาชีพทำนา โดยรับน้ำจากโครงการชลประทาน มีพื้นที่ติดกับลำน้ำชี ชาวบ้านมีอาชีพเสริมโดยการรวมกลุ่มจับปลาด้วยการนำภูมิปัญญาชาวบ้านมาคิดสร้างตุ้มดักปลา สร้างเป็นแหล่งโปรตีนไว้บริโภคและจำหน่ายในพื้นที่หมู่บ้านนำร่อง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และหมู่บ้านสายใยรักของครอบครัว
ปลูกข้าวนะครับ ก็จะมีการทำประมงหมายถึงว่าหาปลานะครับหาปลาครับแต่ที่มาวันนี้นะครับมาดูก็คือหมายถึงว่าบ้านหนองหวายนะครับหมู่สี่ตำบลลำชีเนี่ยเขาก็จะมีภูมิปัญญาชาวบ้านอันหนึ่งก็คือการทำประมง คือหาปลานะครับด้วยการใช้ตุ้มนะครับตุ้ม ที่ที่ที่มาดูวันนี้ครับก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งครับ
ด้านนางจุฑาลักษณ์ชาวบ้านบ้านหนองหวายบอกว่าปลาที่ชาวบ้านจับมาได้ แม่บ้านก็จะนำมาแปรรูปเป็นปลาร้าปลาแดดเดียว โดยใช้สูตรเกลือผสมผงปรุงรสหมักไว้ในตู้เย็นหนึ่งวัน แล้วนำมาตากแห้ง จำหน่ายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สร้างรายได้ให้กับราษฎรในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีครับ
ถ้าพูดถึงว่าปลาเนื้ออ่อนก็ร้อยห้าสิบค่ะ
เดี๋ยวนี้มีปลายังไงเฮ็ดกินเป็นปลาร้า
จ้า
มีปลาแดดเดียว
ค่ะ
ขายปลาสด
จ้า
ตลาดไปขายไส
ก็ตามตลาดนี่ตามตลาดของผมตลาดนัดทั่วไปค่ะ
สมปลามีบ่
มีค่ะหม่ำไข่ปลาก็มีค่ะ
อยากมีมีราชการมาอบรมให้บ่
ก็ก็มีอยู่ค่ะเคยมีอยู่ก่อนก่อนนี่
เออ
ค่ะไปดู